GuestGate ระบบจัดการผู้มาติดต่ออัจฉริยะ ที่ทำให้การบริหารพื้นที่เข้าออกเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย และแม่นยำในทุกขั้นตอน ระบบถูกออกแบบมา เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่และลูกบ้าน ตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ทุกข้อมูลถูกบันทึก ค้นหา และจัดการได้ในคลิกเดียว เมื่อรถผู้มาติดต่อมาถึง เจ้าหน้าที่เพียงกรอกข้อมูล บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ ประเภทรถ พร้อมถ่ายภาพรถ คนขับ และบัตรประชาชน ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ทันที เมื่อใช้งานร่วมกับระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียน กล้องจะดึงภาพรถและหมายเลขทะเบียนให้อัตโนมัติ ช่วยลดขั้นตอน ลดเวลาลงทะเบียน และลดความผิดพลาดในช่วงเวลาที่เร่งรีบ ทันทีที่ข้อมูลถูกบันทึก ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยังมือถือของลูกบ้าน ลูกบ้านสามารถอนุมัติการเข้าพื้นที่ หรือทำ e-stamp ได้ในไม่กี่วินาที ก่อนออกจากโครงการ รถทุกคันต้องผ่านการอนุมัติ e-stamp หากยังไม่ได้รับอนุมัติ เจ้าหน้าที่จะไม่สามารถปล่อยรถออกจากพื้นที่ได้ ที่จุดออกกล้องจะอ่านเลขทะเบียนรถโดยอัตโนมัติ และระบบจะกรอกข้อมูลให้เองทันที จากนั้นตรวจเช็คสถานะ e-stamp ว่าผ่านการอนุมัติหรือไม่ เจ้าหน้าที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำให้เสียเวลา หากได้รับอนุมัติ ระบบจะปล่อยไม้กั้นออกได้ทันที รวดเร็วและปลอดภัยในทุกขั้นตอน ข้อมูลทั้งหมดถูกจัดเก็บบนคลาวด์แบบเรียลไทม์สามารถค้นหา ดูย้อนหลัง หรือวิเคราะห์จำนวนรถเข้าออกได้ทุกเมื่อ พร้อมแสดงจำนวนรถคงค้างในพื้นที่ เพื่อการตรวจสอบที่แม่นยำทุกวัน ลูกบ้านสามารถลงทะเบียนผู้มาติดต่อล่วงหน้าได้ง่ายๆ แค่ใส่วัน เวลา และทะเบียนรถ ระบบจะสร้าง QR code สำหรับผู้มาติดต่อ เพื่อใช้ยืนยันตอนเข้าหมู่บ้านได้ทันที เมื่อผู้มาติดต่อมาถึง เพียงแสดง QR code ให้เจ้าหน้าที่สแกน พร้อมยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชน ก็สามารถเข้าโครงการได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำ ครบทุกขั้นตอนในระบบเดียว ตั้งแต่การลงทะเบียน การอนุมัติ ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ GuestGate เพราะความปลอดภัย และการจัดการที่มีประสิทธิภาพ ต้องเริ่มตั้งแต่หน้าประตู